นะครับ รถลงมาได้ก่อน เป็นการนวดกินได้ มาเป็นสัมพันธ์นะครับ ลงมาก็ได้ก็ลงเสียงก็ได้
รอบแรกนี่นะ ก็ตั้งจิตดีๆ นะ คือได้นะ ถ้าบ่ได้ก็รอบสอง เอารอบหนึ่งนะป้อเนาะ นะ รอบสองบ่ได้ก็รอบสามนะ เอาให้ได้นะ เอาสามรอบเนี่ย ถ้าได้สามรอบได้นี่สุดยอด
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านแรกนะครับ จะได้งมก่อน เรียงต๋ามอายุ น้อยไปหานักนะ ก็คงจะเป๋นป้อผู้ใหญ่นองก่อนนะ ผู้ใหญ่นองคนแรกนะครับ ลงงม ในระดับตี้เปิ้นลงงมเนี่ยนะ เปิ้นปะอันใดนะ เปิ้นก็จะก๋ำนิ้วขึ้นมานะ แล้วเปิ้นจะถามว่าอันนี้แม่นก่อนะ ถ้าว่าใจ้ก็ตอบว่าบ่ใจ้นะ ถ้าว่าบ่ใจ้ก็คือบ่ใจ้เนาะ อันนั้นตี้แหบนี่คือบ่ใจ้เป๋นโควิดนะครับ วันนี้แต่งมาสองรอบแล้ว แต่งเดี๋ยวปอฮู้ดังโล่งเลย <laughs> น้ำมูกย้อยย้อนแต่งเนี่ย <laughs> ครับ ตอนนี้พระอาจารย์พระครูสุพลกิตติบัณฑิตนะครับ ได้ฮ้องว่าอธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานนะ แล้วก็จะได้เสี่ยงทายพระอุปคุตนะครับ อ้าว โยมสวยเสี่ยงทายครับ เอาละ ขอเด้อสวยอย่าไปตังใด อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสี่ยงครับ ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ เราก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการอันลดน้ำหนักอยู่นะครับ ก่ำลังเข้าคอร์สนะ แต่ว่ายังบ่สำเร็จ ในส่วนการถาม ศรัทธาต้องช่วยกั๋นตอบนะครับ ช่วยกั๋นตอบ ถ้าว่าเปิ้นงมมาก่อน อันแรกเนี่ย ถ้าบ่ใจ้ก็ว่าบ่ใจ้นะ ถ้าว่าหันเป๋นอุปคุตเหมือนกั๋นหมดเนี่ยก็ตอบว่าใจ้ แล้วก็ชัยโยสามครั้งนะครับ แล้วก็จะได้อาราธนาขึ้นมานะ สาธุเลย สาธุเลย สาธุก่อนเนาะ สาธุแล้วก็ชัยโยเลย เออ นั่นไง เอาอย่าชัยโยติ อ้าว อ้าว เรียงลำดับก๋านดำนะ ท่านแรก เจิญป้อผู้ใหญ่นองเน่อ ป้อผู้ใหญ่นองลงดำนะครับ พร้อมแล้วกั้นหายใจ๋ลงนะป้อนะ แล้วซอกมาหื้อได้นะ เอา ดำแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ลายตี้หนึ่ง ตึง ตึง นะครับ ดำไปแล้วเหอะ เหมือนมาใจ ได้ก่อ มาแล้ว มาแล้วยัง เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาแล้วครับ ได้ครับ อันนี้แม่นก่อ บ่ใจ้ โอ้ บ่ใจ้ บ่ใจ้ พระผู้ใหญ่บ่ใจ้ กำหั้นก่อน กำหั้นก่อนนะ อ๋อ อุปคุตเปิ้นย่อส่วนก็ว่าจะได้ อย่างมาเหลือน้อยเดียว นี่ อ้าว กำนี้ต่อไปครั้งที่สองครับ ครั้งที่สอง เจิญป้อผู้ใหญ่ผจญ ลงดำครับผม โอ้ กระดำที่นั่นนะ บ่ใจ้ ป้อผู้ใหญ่ อันนี้บ่ใจ้ มันอันน้อย อุปคุตแต่เป๋นองค์ใหญ่นะ เป๋นต๋ามมาบอลนะ อ้าว ครั้งที่สาม กำลังอันนี้จะยกขึ้นนะ ขึ้นนะครับ เอาละ ครับผม หนึ่ง สอง สาม มันเห็นครับ หนึ่ง ครับ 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 โอ้ ได้แล้วครับ สาธุ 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 ชัยโย ชัยโย เจิญพระอุปคุต นิมนต์พระอุปคุต เจิญป้อสาธุ ตุ้มมาเลยครับ ตุ้มมาเลย ไปลืมขันกันด้วย มือแห่ก็ไม่ได้ ตีไปเรื่อยๆ นะครับ ต่อไปนี้ไม่หยุด มา มือแห่ไม่ใช่ ครับ เอามือแห่นี่ อาจารย์พระครูโสภณนะครับ เชิญครับ อีกต่อขึ้นมาครับ ครับผม หมู่แห่มาใกล้ๆ เลย ขึ้นมา หน้าหมู่แห่มันใกล้ๆ นี้ครับ ตีดิ
ก้าผมอุปคุตได้ ผมจะบริจาคให้วัดมหาโพธิ์ 5,000
สาธุ อนุโมทนาครับ ป้อสุโรจน์นะครับ คุณป้อ
คณะนี้หลวงพ่อพระครูโสภณกิตติบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดมหาโพธิ์ เจ้าคณะตำบลป่าแมด ได้